เอ้า
ได้เงินไหนพูดไว้ดูสิ
สวัสดีค่ะ นี่เราก็ช่องพลายทองคำนะคะ วันนี้เราจะกลับแล้วนะคะ
ไปไหนครับ
ไปเมืองสิคะ
ไปทำอะไร
ไปเรียน
โควิดมาแล้วเขาให้ไปด้วยบ่
ไม่ไปค่ะ
ฮะ เออ จะอยู่ครับ
ไม่ได้ไปโควิดด้วยเหรอ
ฮะ แล้วไม่ได้ไปโควิดไปไหนงั้นนะ โควิดอยู่ในเมืองนั่นเอง ไปอยู่ป่านู่นถึงไม่มีโควิด
แหม ป่าไหนอยู่ล่ะ
โน่ ป่าที่เราไปกินข้าววันนั้นไง
เอ้ย มีที่เรียนหนังสือไหมล่ะ
ก็เอาหนังสือไปเรียนเขียนอ่านเขียนเอาเองอะเนาะ ดูทำหน้าครับ ดูทำหน้า เวลาจะไปแล้วพูดอะไรนะเมื่อกี้ ขออะไรนะ
ขอเงิน
ขอเงิน 5 บาท ขอเงิน 5 บาทค่ารถนะครับ ไม่มีปัญหาครับ 5 บาทนะครับ ถ้าเกิน 5 บาทไม่มีให้ครับ <laughs> เออ เอาไปทำไรเยอะแท้เนาะ แค่ 5 บาทก็เยอะแยะแล้วครับ ไอ้ทองยืนงักงักงักอยู่นู่นน่ะ ไปบอกไอ้ทองหน่อยไป
บอกไง
เอายาไปให้มันหน่อย ให้บอกทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยว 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 ทำดีๆ หน่อยวะ ดูวะ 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 ดูวะ
โอ้ย แบกดีๆ แล้วมันไม่มาให้เนาะ
โอ้ ถ้าทำดีมันจะเป็นอย่างนี้วะ ก็ทำไม่ดีมันถึงเป็นอย่างนี้นะ
เหรอ
เออ ดูเห็นไหม เรี่ยราดเต็มทางเลยครับ
กลับมา
ฮึบ โอ้ วนพระเดินเหยียบของ เดี๋ยว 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 ไปแล้ว กะปอมน้อยจะไปแล้วครับ มาบอกทองคำครับ ไหนไปลองไปบอกดูสิ ทำไม
เก็บขยะอยู่
เกรงใจ ฮะ เกรงใจอะไร
ไหนอันนี้
เกรงใจอะไรครับ ฮะ เกรงใจอะไรครับ ทองบอกไม่ต้องเกรงใจ ตกมันแค่นี้ไม่เป็นไร ดูขมับทองคำเริ่มบวมแรงแล้วนะครับ ขมับทางนี้เริ่มบวมแรงแล้ว เพราะว่าน้ำมันไม่ออกครับทางนี้ ออกข้างเดียวครับ จริงไหมทอง นี่ก็ได้เวลา เขาจะไปเรียนหรือจะไปคุยผู้บ่าวไม่รู้ครับนี่ ฮะ ไปเรียนหรือจะไปคุยผู้บ่าวครับ
ไปเรียนค่ะ
จริงบ่ ไม่ค่อยจะเชื่อหรอกครับ เด็กทุกวันนี้เชื่อไม่ค่อยได้นะ โกหกเป็น หลอกพ่อหลอกแม่นะ แล้วก็ขอเงินอีก เอาเงินเท่าไหร่ครับวันนี้ นะ
เอา3,000จ่ายค่าห้องด้วย
<laughs> ขาอ่อนเลยพี่น้องเอ้ยดึงเบิ่งขาก่อย <laughs> ขาก่อยก็มีแรงเลย <laughs> บอกเราให้แค่5 บาทครับเอา 3,000 ครับพี่น้องครับทำไงครับ ไม่มีเงินให้หรอกครับเดี๋ยวรอ เอาวันหลังนะครับวันนี้ไม่มีครับ มาทำอะไรนี่ขอเงิน 3,000 ถามหน่อยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับมากินนอนกินนอนนอนกินนอนกินครับนี่
ทำไมจะไม่ทำ
นอนตื่นก็สายอีก นอนซื้อเอา 3,000 ไปซื้อหญ้าให้ทองคำกินซื้อกล้วยทองคำกินดีกว่ามีประโยชน์กว่าเยอะ จริงไหม
เหรอ
ใช่ เพราะว่าทองคำทำงานให้ อันนี้ไม่ทำงานเลยตอนเช้าได้เรียกได้ปลุกเอาอีกครับดู ทำท่าไม่ได้ยินครับเวลาพูดอย่างนี้ <laughs> ไปเล่นโทรศัพท์เฉยดู <laughs> กรรมเวรของข่อยมีลูกสาวแบบนี้ บ่ตายก็เลี้ยงบ่โตครับพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เสือเฒ่าไปทำอะไรครับนุ่น ทำความสะอาดแล้วเสือเฒ่าของเราครับ ว่าสันเลย ยากแต่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เทวดาอย่างสี่สบายดี <laughs> อยากได้ก็ขอเอาขอเอานี่เห็นบ่ เวลาว่าทำเป็นหูไม่ได้ยิน <laughs> เวลาพูดทำเป็นหูทวนลมไม่ได้ยินนะครับ เวลาขอเงินใครจะมีเงินให้ 3,000 มีอยู่500เองนี่ หมดเนื้อหมดตัวนี่ ว่ามี70 บาท <laughs> มี70 บาทเอง ไปเรียงครับ
ยังไม่ได้ตังค์เลย
ฮะ ก็บอกว่าตังค์มันไม่มีอยู่ทั้งวันไม่พูดเนาะ กรรมใช่ไหม
กล่องโอ้ย
กรรมใช่ไหมสมน้ำหน้าอยู่ทั้งวันไม่ยอมพูดครับมันก็ต้องไปแบบแห้งๆเหี่ยวๆอย่างนี้แหละครับ ดูครับบอกไม่มีตังค์ให้เดินแบบหน้าหงอยๆเลย <laughs> ไหนดูหน้าหน่อยสิ เดินแบบหน้าหงอยๆไปเลยครับยังไม่เห็นบอกไอ้ทองคำเลย บอกว่าอะไร บอกในใจนะ แอบบอกในใจนะ ไปครับ
มีตังค์ให้จริงๆนะ
เอาของขึ้นรถครับ <laughs> ก็มันไม่มีเนาะอยู่ทำไมทั้งวันไม่พูดงั้นน่ะ ใครจะมีให้เหรอ ดูกระเป๋าครับ 2-3 อัน ไม่รู้เอาอะไรมานักหนาเสื้อผ้าแม่ก็ซักให้ใส่นะ <laughs> ฮะ โอ้ วันนี้พี่เล็กจัดลายอีกแล้วครับ
อยากให้พ่อมาหาไปด้วย
พอมาหาบอก ต่อให้ก่อนครับ
จะรอกันไหนเนาะ
จะรองานหนักๆจะรองานหนักๆเลยครับ
ษา เข้าพรรษาใช่ไหมครับ
ครับ
พักผ่อนยาวๆนะครับช่วงนี้ ก็ไม่รู้จะคือไม่คือนะครับงานนี้ก็เหมือนเดิมนะ
คือครับคือ
ลายเก่าๆครับลายหากินนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
นะ
จัดไปเลยครับ
เหมือนเดิมครับโอ้สมนังจางมัดจังเลยเนี่ย
อันนี้พี่เล็กก็จะจัดลายแซมสั้นจะไปแห่งานพรุ่งนี้ที่รับไว้นะครับ ของเราขอสละสิทธิ์ครับ บอกว่ามันไกลบ้านเกินไปไม่ไปครับ
ไม่สมศักดิ์ศรี
ไม่สมศักดิ์ศรีนะ <laughs> เดี๋ยวเรา เดินทางไปส่งกระปอมน้อยก่อนนะครับเอาเงินให้เขาอะเจ้านาย
เงินที่ไหน
เห็นไหมนุ่นเขาหน้าบูดอยู่นู่นเห็นไหมนุ่นหน้าบูดบูดอยู่ <laughs> ขอเงินไม่ได้แล้วหน้าบูด
ไปเอากระเป๋ามาเอาเงินเข้าน่ะนะ อยากได้เงินทำไมไม่พูดเที่ยงคืนหนู
<laughs> ดูหน้าแม่กับหน้าลูกเหมือนกันเลยตอนนี้
ใครเขาจะมานั่งผลิตเงินไว้ให้แต่มือเถอะ
ตอนนี้
อยากได้ต้นไหนขอต้นนั้น
หน้า ตอนนี้คุณแม่เขากับหน้าคุณลูกเดี๋ยวให้มายืนเทียบกันดูก่อนนะครับ ว่า <laughs>
ทีหลังบอกว่าอยากได้อะไรให้พูดไว้พูดไว้ ใครเขาจะมานั่งห่อเงินไว้
ดูครับเถียงกันครับเถียงกันดีมากครับคู่นี้คู่กัดครับ ไม่รู้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันได้ไง
โน่
เอาแงนหน้าให้ดูทั้งสองคนหน่อยสิ มันเป็นยังไง
มึงดูสิมันมีไหมเงินน่ะมึงดูสิ มันมีไหมน่ะ
ตายแล้วพี่น้องลูกขอเงิน 3,000 มีเงินอยู่200 ทำยังไงทีนี้
เวลาอยากได้อะไรพูดไว้ดูสิ
โอ้ยตายตายตายเอาเดี๋ยวเราจะเดินทางไปส่งกระปอมน้อยก่อนนะครับ
เขาเปิดแล้ว
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สถานีแล้วนะครับ รถตู้ครับ ไปดูก่อนรถอยู่ไหม เดินทางมาส่งกระปอมนะครับถึงแล้วครับ นี่ขึ้นรถตู้ครับ รถตู้ ไปแล้วไปอย่างนั้นเลยนะโอ้ ดูครับเด็กน้อยทุกวันนี้ส่งควายเรียนจริงๆครับนี่ ส่งกระปอมมาขึ้นรถนะครับตอนนี้ก็ รถก็จอดรอแล้วครับ เราก็จะเดินทางกลับนะครับ ให้กะปอมน้อยขึ้นรถ ไปโรงเรียนครับ ไปโรงเรียน วันนี้เราก็ไปส่งกะปอมเสร็จเรียบร้อย เดินทางมาถึงบ้าน จะมาทำความสะอาดให้พลายทองคำนะครับ เก็บขยะเก็บอะไรให้ทองคำกับอาการตกมันด้วยนะครับ วันนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ขอฝากกับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวย มีเงินทองใช้กันทุกท่านทุกคนนะครับ รักทองคำน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ทองครับ ครับ